มันมีพิษกันได้ตอนนั้นอ่ะ มันยิงกูอยู่นายอ่ะ ไม่มาหรอกไม่มียามันเกิดก่อนเลย แต่ไม่ยังนั่นน่ะ
เราเจอกันแล้วนี่หว่าเพื่อนเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุ 29วันนี้นะครับวันนี้ก็ Florentino jungle นะครับผมอ่ะมาดูกันเลยนะครับผม
โมเลนคุ้นๆว่ะ ใช่เด็ก ตัวเมื่อกี้วะ
ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะช่องใหม่นะครับผมช่องเก่าพี่บินนะครับผม
ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้วะ
โอเคมาดูกันเลยนะครับผม
โมเลนเหมือนใช่ว่ะ
ดีจ้า คนเดิมหมอใช่เหรอไม่ใช่หรอกมั้ง เกมนี้ก็มากับ นิวฮีแล้วก็แวนนะครับผม
ใช่ตัวเมื่อกี้วะเพื่อน
ไม่ใช่เมดหรือแวนวะเนี่ยกูมาใครวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูอ่ะ
<laughs> อ่ะโอเคมาดูกันเลยนะครับผม
นั่งป่าหรอ
กูป่าเองเพื่อน มากับแวนนะครับผมชิบหายแล้วมาด้วยกันแล้วลืมกันเลยสักกัน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ดาเวทเลยนะครับผม แวนนี่เป็นยังไงอะ
ได้สอง
อารมณ์แบบกดเจอกันนะครับผมแล้วขอเล่นด้วยก็มาได้หมดนะครับผมพี่อยู่ละ
เดี๋ยวพี่
ไปเคลียร์ตาดินิว รวบไปดิ
ไม่มีฟีกันได้ตอนนั้นอ่ะ
ตายชัวร์150 บาทนะครับผม แพนด้าเหรอแพนด้าไม่น่ากล้าเข้าหรอกมีลูเมียอยู่อะ เฮ้ย อ้าวโธ่เรียบร้อย
มาเถอะมันอยู่นานหลายเหี้ยมันเติมมาแล้ว
ลูเมียบับแดงไป ปัดโธ่ โทษฮะดีนะขอโทษภายใน10 วิ
กูยังไม่จะตายตลอดสบายเลย
<laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับผม แล้วกลับมาฟาร์มต่อนะครับผม เกมนี้พี่เป็น
หลายทีมไงสูงได้แล้ว
จอร้อยห้อยคีนะครับผม เข้าป่าจะเป็น lane ก็ได้หรือจะจอร้อยห้อยคีก็ได้นะครับผมแต่ offlane พี่แนะนำให้เป็นจอร้อยห้อยคีนะครับผม เพราะว่ายังไงอะ เรียบร้อยกูอัพสีแล้วแม่งสีลั่นเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าต่อให้ทีมตรงข้ามกันแล้วกัน <laughs> ไม่น่าเลยครับเมื่อกี้มือลั่นนะครับผม
ไอ้ยาน
เอาเป็นดาบแดงเลยนะครับผม
จะตายหมดแล้ว
รูนจอดร้อยเพราะว่ามันเคลียร์เลนมันดีกว่านะครับผมเคลียร์เลนมัน creep lane มันมีเกาะนะตั้งแต่ patch 2 patch ที่แล้วนะครับผมเขาปรับมานะครับผม ขอลาดเลยละกัน นะครับผม
ยังเอา เดินต้นเกมก็โดนเวียนยับแหละ
อันนี้เกมมาก่อนเดียว
เอาเชียร์แล้วเรากด panic ไปแล้วนี่เรียบร้อยไม่น่ามือเร็วเลย ลืม ไม่เล่นนานก็ลืมเหมือนกันแล้วเนี่ย
เมียนตีละ
เข้าขายมัวเนี่ย ลำก่อนเลยเนี่ยอยู่มังกรเราอะ อ้าวตายว่ะเพื่อน
ไอ้กบเล่นได้นะเว้ย
เหมือนล่างจะบวกกันต่อนะน่ะแป๊บนึงนะ ไหวไหมนะ ฟาร์มแป๊บนึง
เอาวันเพื่อน โอ้โหเฮียเออโดนดึงออกมาคืนเอ้ยสวยสวยสวยแลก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 เลี้ยง
อยากเล่นว่ะแต่ มันหลังป้อมข้อเพื่อนอยากเล่นนะ ไม่เป็นไร สวัสดีซาต้าเพื่อน
แหมชักหัวมาคืนไอ้เฮีย
นายมีบินหรือเปล่า ขอแย่หน่อยนะขอแย่หน่อย <laughs> ถ้าปาโดนก็เอาไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมซาต้าเอายากนะ
เลดนะเว้ยเลดเกมมันยากนะเนี่ยกูบอกเลย
เผื่อเขามีบินนะครับผม ใช่ late game นี้ยาก
ถ้าเลทอะแพ้แน่เลยแม่งแรง
มัน carry 2อ่ะแล้วมันตัวแรงด้วยยอนโมเลนอ่ะ
ทางย้อนทางโมเลน
ใช่ สวัสดีเพดาเพื่อนหยอกหน่อย ต้องไปเล่นบทแล้วป่ะ
ต้องมาทำนะพี่บอกเลย
สงสารนา เลนอยู่คนเดียวน่ะเหงาน่ะดูทรงว่าเหงาน่ะ เอามานิวเพื่อน รวบมานิวเพื่อน
กูรวบดีไอ้สัตว์กูรวบดี
สวย เยี่ยม flicker ป่ะไม่ถึงว่ะเพื่อน สตาร์บินอยู่ข้างหลังกำลังไปช่วยเพื่อนนิว นี่ <laughs> มึงฟิกบ่อยจังวะ
ยาก
กลับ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  เรามันเป็ดเลยกลับกลับ
คือ
ตาม ยามศึกเราลบศึกสงบเราฟาร์มไม่มีอะไรมากนะครับผม
ไอ้เพื่อนล่าง ไอ้เหี้ยเนี่ย
ฟาร์มไป
แครี่ยืนเนี่ย
ฟาร์มสถานที่ของโลก
ไอ้สัตว์กูจะได้เดินไปไหนก็เดินได้ใช่ไหม เมื่อกี้ไอ้เหี้ยไปไหนไม่ก็ตายเลยยังก็ตายใช่ไหม เพื่อนเหนื่อยใจนี่ซาต้าไปนะเพื่อน
ไอ้คนตามมาเหี้ย
ทำไมพี่ออกดาบแดงก่อนนะผมป่ามันค่อนข้างที่จะถึกอยู่แล้วนะครับผม
ตามไปอย่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฮันตี
ขึ้นดาบแดงก่อนก็ไม่เสียหายนะแรงนะครับผม
เก็บมังกรเลย
ตีกลางได้เปล่าเนี่ยขโมยตีกลางได้เปล่าเนี่ย
เฮ้ยเอาแม่งดิ
สวัสดีโมเลนเพื่อน
โอ้โหตายหมด
เอาดอกประชิดพี่ไปแดกเอาห่อแล้วป่าไม่ออกด้วยนะดอกประชิดเนี่ย
โอ้ช่วยหน่อยเหี้ยช่วยกบหน่อย
ไม่ได้วะแม่งบินสวนไอ้สัตว์
มันมีเบียดรองเท้าเกาะอยู่แล้วไงมันลด damage ทุกอย่างกันทุกอย่างบนโลกอ่ะ 15% อ่ะ
มันเอากูนี่
นะครับผม มันถึกอยู่แล้วเนาะสำหรับฟอร์เรนป่านะครับผม ได้อยู่นะเนี่ย
แค่ที่สองแบบตัวมันเหลแต่นะมึงปล่อยดิมันสู้ไม่ได้นั่นนะ
โอ้ยโดนคอ เอ้ยมึงฟิกมึงบ่อยจังวะไอเนี่ยมันมีฟิกช่วยไอเนี่ยป่ามึงไม่มีฟิกหรอกไอเนี่ย โอ้โหเหี้ยไหวไหมเนี่ย ซาต้ามาอย่าบินพี่อย่าบินผม เอาลื่นลื่นลื่น ลื่นอ๋อไม่พอเพื่อน โอเคได้มังกรแง่ม
ของท่านช่าง
เว็บกลางเข้าขอเคลียร์กลางหน่อยนะ ได้เปล่าวะเฮียสตาร์มาบินกูด้วยนาน
เนี่ย
ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดก <laughs> อุ้ยอ๋อฟอเรนนี่ดอกปลาดอกไปไหนเนี่ย
หมายตัวปุ๊บจบเลย
คลิปป่ายืนแอนอกให้ปลาดอกมึงปลาดิมึงปลาดิไอ้เหี้ยฟอเรนปลาไม่โดนปลาออกข้างไอ้ที่ใหม่
ไปมา ที่จะซาตามยินเป็น
<laughs> สตาร์เล่นดีอยู่นะ ออกทอยดักอะ ทอยมาละชิ้นเล็ก เหลืออีกชิ้นหนึ่ง ออกทอยดักไปก่อนอะ ไม่มีอันติไม่งั้นตายนะโมเลนฟอลาก็ม่วงนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ใจอีกเฉย
ต้องรีบจบเพื่อนเลยเกมยาก แรงแรง
ไม่ถึงด้วยแล้วกูใส่สุดไงเราใส่สุดไง
เล่น
เรียบร้อยโดนผลักแตก
นรกกูบอกเลยนะนรกของมึงแล้ว
เดี๋ยวพลังแฝง rune item เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้นะครับผม
ไม่รู้ว่าจะใส่ไหมเพื่อน
<coughs> ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้นะ แล้วแต่บางคลิปอะบางคลิปขี้เกียจก็ไม่ใส่ <laughs> บางคลิปถ้าไม่ขี้เกียจก็ใส่นะครับผม แต่น้องๆขอมาไอ้พี่ rune อะไรพี่ไอ้พลังแฝงไอ้ item พี่จัดไปอยู่ในคลิปได้สัตว์มึงดูไว้นะครับผม
มีนา
บัดย
มีนามาเจอฟอร์เรียน
อนชาวไร่ ไปไหน ลำไว้ก่อนลำ Iron Body
ไปหมดเลยนั่นน่ะ
ยังไม่หมดไงคือ Iron Body ยังไม่หมดไงไป ศพสาม
หมดจบหมดจบหมด
มึงอะมีหน้า
สวยเพื่อน
โอ้โห มอบ
หมายตัว
จ้า
ไอ้เหี้ยโมลินแม่งคิดสเต็กแปดสเต็กแปดเป็นด้วยนะเนี่ยสเต็กที่บอก
แล้วนะไหวปะวะ
โค้ชสั่งให้รีบจบบ้านแล้วน่ะ ลูกพี่แวนเขาสั่งแล้วน่ะ
รักรักรัก
ดักแขวไม่เกิด โค้ชมึงมั่วนะโค้ชเนี่ยอุตส่าห์ให้เป็นโค้ชมึงอ่านเกมมั่วเนี่ย
เที่ยวเล่นทันวะ ออกปะวะเลนอ่ะ
เอานี่น่ะเอานี่น่ะเอานี่น่ะนิวรวบดิ โอ้โห flicker รวบด้วยสวยเพื่อน มึง flick ไปไหนล่ะผม
มันยิงกูอยู่นะ
อีกตัวหนึ่ง ลากกัน200 บาทนะครับผมสำหรับโมเลของเรา
เอาครบเครื่องไอ้เหี้ย
ไปกลางกลาง
ให้ตายสอง ได้เนี่ยเล่นได้เนี่ยต่อกลางได้เนี่ยตัว damage ตายสองเลย โอ้โหโดนรวบ มึงไปไหนล่ะมีหน้า บ้าบรวบเพื่อนเรา เหลือซาต้าแล้วตอนนี้ซาต้าแพนด้า บินใครไม่เข้าเลยล่ะเพื่อน <laughs> เอ็งบินไม่เข้าหรอกเรายืนกัน 4-5 คนเนี่ยเอ็งแชร์ damage นะผมแชร์ damage ใส่คลิปด้วยเมื่อกี้เนี่ย เกมเลยมันง่ายจังวะ easy พูดจะหาว่าคุย
ทารีมามึงโง่กูบอกเลยเกมเนี่ย
<laughs> คุยเลยกันแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะผมฟาเรนป่านะสกินที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม
โอเรียนมาหาเงินเห็นไหมมันแยกดันอยู่ นี่ก็เวียนเหรอเวียนต้นเกมมันโหดเนาะ ไม่ได้ดาวคือเลย
ไม่แก่เลย
ในนะในบ้านขึ้น